ในนี้คงไม่มีอะไรหลงเหลือแล้วมั้ง กลับเลยดีไหม เอ๋ ฮะ และทันใดนั้นเอง ก็ได้มีบางอย่างเกิดขึ้นกับพระเอก อะไรกัน หน้ามืดงั้นเหรอ ไม่สิ ความรู้สึกนี่มัน ความหิวกระหาย เหมือนมันกำลังจะบอกว่า หาอะไรให้มันกินหน่อย งั้นเหรอ ความหิวกระหายระดับนี้ มันสามารถทำให้เราท้องฉีกขาดได้เลย แล้วที่ประสาทรับกลิ่นเราดีขึ้น เพราะความหิวงั้นเหรอ เราได้กินของกินบางอย่างที่น่าอร่อย ทางนั้นงั้นเหรอ ตรงนั้นมีอะไรให้กินเหรอ นี่มันซากหมาล่าเนื้อโลกันที่เราล่าไปนี่ จุบเลือดกำลังไหลเข้ามาในเบลเซบับ ท้องเราดูเหมือนกลับมาเติมเต็มอีกครั้ง มันคงกระหายเป็นเวลานานแล้วสินะ อย่าบอกนะ ว่าหุบเขาแห่งนี้แห้งเหี่ยวลง ทั้งหมดเป็นเพราะการกระหายของเบลเซบับ บ้านะ และแบบนี้เราต้องให้มันกินอีกเท่าไหร่ ถึงจะพอกับการกระหายของมันล่ะ ปี๊บ เบลเซบับแมลงวันแห่งความตะกะ ซ่องหนึ่ง กระซากโลหิต หมาล่าเนื้อโลกัน B บวก นี่สินะ ความสามารถพิเศษของเบลเซบับ เบลเซบับ แมลงวันแห่งความตะกะ ว่ากันว่ามันสามารถดูดความสามารถของศัตรูมาเป็นของตัวเองได้ ด้วยความกระหายอันไร้ขีดจำกัด คนนับไม่ถ้วนที่ถูกดูดความสามารถไป กลายเป็นเหมือนคนที่ไร้ชีวิต แต่จากที่เห็น skill ที่เราดูดซับมา จะมีแค่ skill การกระชากโลหิตของหมาล่าเนื้อโลกัน skill ที่สามารถกระชากเลือดออกจากคู่ต่อสู้ แม้จะได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยก็ตาม เดี๋ยวนะ ถ้าขโมยความสามารถได้ งั้นเจ้านี่ เดี๋ยวสิ แกจะกินหมดไม่ได้นะ งั้นฉันก็จะอธิบายต่อไอ้พวกนั้นไม่ได้สิว่าศพของมันถึงเป็นแบบนี้ นี่มัน พอได้แล้วเจ้าบ้านี่ ช่องหนึ่ง เพลิงนรกเบลเซบับ A บวก ช่องสอง กระซากโลหิตหมาล่าเนื้อโลกัน B บวก ช่องสามเร่งฟื้นฟู โนเวอร์จิคัส F เร่งฟื้นฟู นี่มันดูดกลืนแม้กระทั่งซากศพหนูโนเวจิคัสที่โดนเซอร์บิลัสทับตายด้วยเหรอเนี่ย แต่ได้ skill เพลิงนรกของเซอร์บิลัสมา ก็ถือว่าคุ้มมากแล้ว มันคือความเจ็บปวดจากความร้อนที่ยิ่งกว่าโดนเผาทั้งเป็น ดีกว่า skill กระชากโลหิตหลายเท่าตัวเลย เท่านี้เราก็เตรียม monster สำหรับทดสอบไว้เรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็แค่รอให้การสอบจบลง ตอนที่ 8 หลังการทดสอบจบลง เหล่าหมาล่าเนื้อ ตัวน้อยกลับสู่บาสเกอร์วิลอีกครั้ง การประเมินการทดสอบได้เริ่มต้นขึ้นทันที ซากศพของมอนสเตอร์ที่พวกเขานำกลับมา ถูก craft เป็นโล่และดาบและอุปกรณ์ต่างๆ เป็นรางวัลในการทดสอบ และหนึ่งในศพของมอนสเตอร์ที่นายน้อยล่าไม่ได้ มันทำให้เหล่าข้ารับใช้ของบาสเกอร์วิลต้องตกตะลึง ว่าไงนะ ใครล่าได้ นายน้อยบีเคิลแวนบัสเกอร์วิลอายุ8 ขวบ เป็นคนล่าได้ขอรับ เขาบังเอิญข้ามเขตหวงห้ามไประหว่างการทดสอบ แล้วก็ล่าเซอร์บิลัสที่มีความอันตรายระดับ A บวกได้ขอรับ เซอร์บิลัสเป็นมอนสเตอร์ระดับสูง ที่แม้กระทั่งอัศวินอารักษ์ยังต้องหลีกเลี่ยงเลย ทว่าเซอร์บิลัสตัวนี้บาดเจ็บจากพวกบาบิเลียนมาก่อนแล้วขอรับ นายน้อยฆ่ามันด้วยหอกอาบพิษ พิษแบบไหนกันที่รุนแรงขนาดฆ่าเซอร์บิลัสได้ แล้วเขาไปเอามันมาได้ยังไง เรื่องนั้นพวกเรายังไม่ได้รับการรายงานจากหมานำทางขอรับ กระผมพยายามเค้นถามกับนายน้อย แต่เขาไม่ได้ตอบอะไรเลย น่าจะเป็นเพราะเหนื่อยจากการทดสอบขอรับ เจ้าหนูนั่นมีเล่ห์เหลี่ยมขนาดนี้ตั้งแต่เล็กเลยหรือ แต่ความรู้ก็เป็นเหมือนขุมพลังอย่างหนึ่ง ความแข็งแกร่งคือความถูกต้อง อันที่จริงผมค่อนข้างประหลาดใจว่าพรสวรรค์แบบนี้จะมาจากนายน้อยตระกูลแวน หาใช่ตระกูลเลอหรือลา แสดงว่านายยังไม่รู้จักฉันดีพอ ขออภัยขอรับ ฉันไม่เหมือนผู้นำตระกูลคนก่อนๆ การเลี้ยงหมาล่าเนื้อไม่จำเป็นต้องเป็นสายเลือดแบบไหน ไม่ว่าจะมาจากตระกูลรองหรือตระกูลหลัก แม้แต่ลูกนอกสมรส ขอแค่มีพรสวรรค์กับความแน่วแน่ ที่ฉันจะสื่อคือ พวกสายเลือดหลักอาจจะมีพวกอ่อนแอปะปนอยู่ด้วย พอเข้าใจที่ฉันพูดหรือยัง นี่ท่านกำลังพูดถึงลูกชายคนรองของท่านที่กำลังเก็บตัวฝึกอยู่ไหมนะ ขออภัยขอรับ ช่างเถอะ ตอนนี้ฉันอยากได้อะไรที่ทำให้อารมณ์ดีขึ้นกว่านี้ เช่นนั้นกระผมจะไปตามนายน้อยบีเคอร์มาขอรับ มาแล้วขอรับ ได้ข่าวว่านายฆ่าเซอร์บิลัสระหว่างการสอบภาคปฏิบัติ เธอฆ่ามันได้ไง ผมใช้ช็อกโกแลตฆ่ามันขอรับ ช็อกโกแลตงั้นเหรอ ช็อกโกแลตเป็นเสมือนยาพิษสำหรับมอนสเตอร์เผ่าสุนัข งี้นี่เอง ตอนนั้นเธอถึงได้ขอช็อกโกแลตสินะ ใช่ครับ พวกเขาเริ่มเข้าประเด็น โดยไม่กล่าวทักทายกันสักคำ นี่ใช่บทสนทนาระหว่างพ่อกับลูกจริงหรือ ได้ยินว่าเธอไม่ยอมบอกวิธีฆ่ากับพวกหมานำทาง ทำไมล่ะ เพราะพวกนั้นไม่ใช่เจ้านายของผมนี่ แล้วใครเป็นเจ้านายของเธอล่ะ ผมเป็นสมาชิกของตระกูลบัสเกอร์วิล ผู้นำตระกูลคือเจ้านายคนเดียวของผม <laughs> เรียนรู้ได้ดีมาก มอนสเตอร์ที่ล่ามาได้ เป็นรางวัลให้กับเธอเพียงคนเดียว ในเมื่อเธอได้ที่หนึ่งของการสอบภาคปฏิบัติ ฉันจะให้สิ่งที่เธอปรารถนา กำลังรออยู่เลย ถ้าได้มันมาแล้วก็ เราก็จะครบทุกอย่างที่ต้องการแล้ว ผมอยากเข้าไปที่หอหมื่นตำราขอรับ หอหมื่นตำราเป็นส่วนหนึ่งของปราสาทตระกูลบัสเกอร์วิล และมันยังเป็นห้องสมุดขนาดใหญ่ที่สุดในอาณาจักรด้วย หอสมุดหมื่นตำรา เธอรู้ใช่ไหมว่ามันมีไว้สำหรับผู้นำตระกูลกับรองหัวหน้ากับทายาทสายเลือดโดยตรงเท่านั้น ถ้าผมไม่ได้รับอนุญาต ผมก็ไม่เข้าไปขอรับ ดูเหมือนว่าต้องแอบเข้าไปเองแล้วสิ ฉันอนุญาต ส่วนที่ลึกที่สุดของหอหมื่นตำรา ฉันอยากให้เธออ่านวิชาบาสเกอร์วิลเขี้ยวที่6ที่อยู่ขอบเขตหวงห้ามที่6ด้วย วิชาดาบเขี้ยวที่6ฮิวโก้ยอมให้ลูกชายนอกสมรสแบบเราอ่านวิชาเขี้ยวที่6ด้วยเหรอ ไม่มีลูกนอกสมรสคนไหนเคยเรียนสูงกว่าเขี้ยวที่4แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะสุดท้ายเราก็ได้เรียนรู้เขี้ยวที่6อยู่ดี ตอนนี้ฮิวโก้น่าจะอยู่ลำดับเขี้ยวที่7ในชีวิตก่อนของเรา ฮิวโก้อยู่ในระดับเขี้ยวที่9เราไม่มีทางลืมเรื่องในชีวิตก่อนในฐานะลูกนอกสมรสได้ ในชีวิตนี้เราต้องก้าวข้ามฮิวโก้ไปให้ได้ เพราะเรากำลังจะได้ครอบครองตำราแก่นแท้ของตระกูลบัสเกอร์วิล มันคือตำราที่ภายหลังถูกค้นพบว่าเขียนโดยผู้นำตระกูลคนแรกที่สามารถสังหารภัยพิบัติได้ แล้วคนที่มอบมันให้กับเราก็คือแก ฮิวโก้ คนที่ส่งมันมาให้ฉันกับมือ แล้วฉันจะรอดูเธอนะ ขอให้โชคดี ขอบคุณครับ ผมจะไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน แกไม่มีทางรู้ด้วยซ้ำว่ากำลังส่งของมีค่ามหาศาลให้กับฉัน